สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขา3โคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยค่ะ เราจะมีรถ นับร้อยคันไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันค่ะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 สีขาว สีเทานะคะ เรามีให้ครบเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมนะคะ มาทดลองขับ หรือว่า จะพาคนมาช่วยดูนะคะ ได้เลยค่ะ เรายินดีให้ลูกค้าได้เลือกชมจนกว่าจะพอใจเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นมากมายมากเลยค่ะ มีทั้งฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มใช้เงินออกรถแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่า จะใช้เงินออกรถแบบ0 บาทก็ได้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดได้เต็มนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้ค่ะ สนใจนะคะสามารถทักทายนะคะ หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2017 เกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 สีเทาค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นปีใหม่อีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยค่ะ ดูภายนอกนะคะ ไฟอุปกรณ์ต่างๆ ยังใหม่มากค่ะ คันนี้เราใส่สเกิร์ตให้รอบคันแล้วค่ะ นี่นะคะ สเกิร์ตแบบเรียบค่ะ เดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องด้านหน้านะคะ หาหม้อน้ำใสมากค่ะ รถเดิมๆนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ ตัวถังเดิมๆ นี่นะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้รถปีใหม่ๆ ราคาเบาๆนะคะ อยากแนะนำคันนี้เลยค่ะ นะคะ สเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวพาชมด้านในค่ะ รถบางนะคะ รถบางนะคะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านค่ะ ประมาณรอบคันสีเทานะคะ คันนี้ออกโทนสีเทาค่ะ นะคะ ตัวรอยนะคะ นี่ยังไม่เคยทำสีเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำสีค่ะ เนี่ยแผ่นพาเลทใหม่มากค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ รอยแต้มสีนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ เครื่องดี เครื่องดีนะคะ เครื่องดีปีใหม่ด้วยนะคะ คันนี้จะออกโทนสีเทาค่ะ ภายในสีเทานะคะ เรียบหรูนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีหิ้งวางของเล็กๆน้อยๆค่ะ คันนี้นะคะมีเครื่องเสียงของ Pioneer ค่ะ มีตู้ซับนะคะ มีปีค่ะ สวยนะคะ ไปดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้นะคะจะลงเป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่ง 3 แถวนะคะ 9 ที่นั่งเบาะไซส์ใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ เบาะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ นั่งสบายค่ะ เหมาะที่จะใช้ในครอบครัวนะคะ หรือว่ารับจ้างนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ หลังคา VIP หลังคา VIP ค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะ คันนี้จะไม่ได้ออกโทนฉูดฉาดหรือว่ามีแสงที่แบบเยอะเกินไปนะคะ จะเน้นเรียบหรูค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบประมาณนี้ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ไฟไม่เยอะเกินไปนะคะ เรียบๆค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วค่ะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ ภายในก็หุ้มหนังรอบคันผ้าม่านรอบคัน power จะอยู่ด้านข้างนะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ คอนโซลตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่สามารถนั่งได้ค่ะ มีที่เก็บของด้านหน้าด้วยนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆค่ะ สเกิร์ตแบบเรียบรอบคันค่ะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ชมค่ะ ตู้ซับนะคะ ตู้ซับจะอยู่ ด้านล่างด้านหลังนี้นะคะ 2 กล่องตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ นะคะ แอร์ไมโครบัส แล้วก็ลำโพงซาวค่ะ ซาวหลังค่ะ คุณลูกค้าสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้ได้ที่ใต้คลิปนะคะที่จะมีลงรายละเอียดไว้ค่ะ ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ แต่คันนี้ก็ฟรีดาวน์ค่ะ คุณลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดแบบฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ มี กันสาดให้แล้วนะคะ กันสาด กันน้ำฝนค่ะ คันนี้สภาพดีค่ะเนี่ยการใช้งาน เดี๋ยวดูการใช้งานกันนะคะ การใช้งานน้อยมากเลยค่ะ 100,000 นิดๆเองนะคะ ถือว่าคันนี้สภาพสดมากๆเลยค่ะ ปี 2017 เครื่อง 3,000 คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ รถราคาเบาๆนะคะ คันนี้เลย รถปีใหม่ราคา เบาๆนะคะ ใช้เงินออกรถ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ